รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาตีเบ็ดนะครับ ก็จะมาหมายธรรมชาติครับห้วย ลำธารครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ วันนี้ก็ EP แรกนะครับ ที่เรา ลุยตีเบ็ด ป่าไม้ธรรมชาติครับ เหยื่อปลอมนะครับเหยื่อปลอม นะครับก็ตี เลาะตามห่างไป บรรยากาศก็ มืดแล้วนะครับ เราก็มา หัวแรงนะครับ หรือหัวค่ำนะครับ นี่ก็ตากล้องมาตีนะครับ โหมืดนะครับในกล้อง ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่าอุ้ยโดนโดนโดน โอ้ ปลาตามเลยเนาะ มีปลาตามอยู่นะครับทุกคน EP แรกนะครับ เรามาตีเบ็ด ไม่รู้คิดยังไงจะมาตีเบ็ด แล้วก็ตีกะหรี่แล้วโอ้โห พูดเล่นนะครับพูดเล่น นี่ครับ ไม่รู้มันจะกัดหรือเปล่า มีตามนะครับมีตาม พลาดไป อีกเช่นเคย ไม้ที่3นะครับ โอ้ แหละ นี่จังหวะนี้ ไม้ที่3นะครับ วันนี้เราก็จะมาตีสัก10ไม้ก็พอนะครับ ไม่โดนก็เจอกันไม้พรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ ไอ้หนุ่มเสื้อลาย สายสักมาก่อน ครับ ตากล้องนะครับตากล้องเรา
ต่อดิต่อ
<laughs> โอ้โหตากล้องโอ้ ว่าวไปนิดหน่อยครับตากล้อง อาจจะภาพไม่ชัดเจนนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรตื่นเต้นกล้องหรือเปล่า พึ่ง โอ้โหว่าวอีกแล้วครับตากล้องโอ้ โหสงสัยไม่ได้เคยเล่นว่าวต้องไปเล่นว่าวซะแล้วตากล้อง <laughs> แต่วันนี้สวยมาก สวยงามครับสวยมาก ตากล้อง โอ้ลมก็มาครับ ทรงฝนสิตกนะครับ โอเคครับลงฝนที่ตกนะครับ โอ้โหว่าวอีกแล้วครับตากล้องโอ้ นี่มาตกปลาหรือมาเล่นตลกนะครับ <laughs> โอ้ตากล้อง ครับ โอ้ตากล้องเรา ว่าวตลอดครับว่าวได้ว่าวดี <laughs> ว่าวมีกำลังใจ โอ้ ผมก็แรงครับ มีคนมายอสะดุ้งด้วยนะครับเห็นไหมครับฝั่งโน้น ครับ โอ้ โอ้ว่าวครั้งที่สี่นะครับตากล้อง
เขาเรียกสกิปปิ้ง
<laughs> ว่าวนะครับว่าว ตากล้องโอ้ย ตากล้อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ โอ้ เป็นไงตากล้อง มืดแล้วนะครับ ตากล้องของเรา วันนี้ให้มาตีเบ็ดนะครับ เป็นตากล้องก็ไม่ได้เรื่อง ตีเบ็ดก็ยิ่งไม่ได้เรื่องอีก โอ้ ทำมาหากินอะไร
เหยื่อมันเบาครับ
<laughs> ไป ตากล้อง2 บาทสุดท้ายนะครับโอ้ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมว้าวอีกเช่นเคย โอ้เอาบาทสุดท้ายนะครับมันมืดแล้ว ตากล้องเอาไหมครับตากล้อง โอ้ มืดแล้วนะครับค่ำเลยนะ
โอ้
แต่วันนี้สวย
ตี 5แล้วลมพัดแล้ว
ลมมันแรงนะครับเหยื่อมันก็เบา โอ้ ตากล้องครับไม่โดนครับมาปิดคลิปดีกว่าครับตากล้องค่ำแล้วนะครับวันนี้ บาทสุดท้ายตากล้องเรา เป็นยังไง เนี่ย จะกัดไหม กัดไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ ตากล้องครับปิดคลิปนะครับ ปิดคลิปหน่อย
ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ
ไอ้เฝ้า